สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่อง Bobia ดัมซิ่งนะคะ
เอานี่ไหมตา เลียนไปยิ่งน็อตล้อไปทาประคำกับไปพอดีมันถอดออกอะของตากระสุกใส่ต่อ
วันนี้ฝนตกนะคะทุกคน ฝนตกค่ะ อันนี้พาสาวบีมเอายางมาส่งนะคะ
ไปใส่เลย ง่ายฟังขัวมาไปง่ายฟังซ้ายมาไปขัวเพราะเรเดียน มันเอแล้วนะ ตัวเดินบอตัวนี้ใส่ยางหนาเลยนะ
ไป มันขับรถเจ็บ
เดี๋ยวยังไง ฮะ เออก็จำนิ่งตัวฟังขัวที่มันแตกเก็บไว้เลยท้องเต็มเปิดลมออกจังหน่อย
ไม่ต้องเปิดลงไว้
เออเปิดลมออกจังหน่อยเดี๋ยวมันติดระเบิดไปไหมบัง นี่ละใส่ยางหนาเลย ไปไปส่งบังไป
ไป ไปนั่ง
บังถามมันนำย่านมามานี่จังมาส่งมัน
เราจะไปหน้างานนะคะ
ไปไปฟังยัง
ใส่หินแล้วนะคะ เตรียมไปเท ป๋าแท้ อู้ รถป๋าแท้คือบ่มีหิน
ลงแล้ว
อะลงแล้ว สิไปลงโหม่ก่อนหมู่เลยบ่นี่
แม่น
โอ้ เขาให้ไปก่อนหมู่นะคะ เพราะว่า เพราะว่าแกเทหินก่อนแล้วนะคะ จะให้แกไปก่อน แกก็ไม่กล้าไปนะคะ <laughs> โอ้ย แล้วนะคะ ยางแตกเจหวัง
อืม
เอายางมาส่งพี่หวังนะคะ <laughs> เกมนะคะ ยางแตก
สองคันแล้วปลาเทด้วย
สองคันแล้วปลาแท้ด้วย <laughs> ปลาแท้ปลายางเหรอบ่เปลี่ยนเหรอบ่
เย็นแล้ว
โอ้ ปลาแท้ของเรานะคะ อีกแล้วนะคะ
ปลาเทกำลังได้เที่ยวเดียวเที่ยวเที่ยวสองเที่ยวเดียวเอออีกเที่ยวหนึงที่ขายอยู่มาบ่ได้
วิ่งได้เที่ยวเดียว โอ้ย ยางแตกน้ำทางดิ
เมียนขายนำทางเลย
โก <laughs> โอ้ ถ้าไม่ ถ้าไม่ได้ซ่อมนี่ไม่ใช่รถป๋าแท้นะคะ ซ่อมเกือบทุกมือพี่น้อง ฝนตกมันก็จะ มืดๆหน่อยมันไม่มีแดด ถึงหน้างานแล้วนะคะ โอ้โห สิบล้อเข้าอีกทางนะคะ อันนี้ป่าโบกรถเองนะคะ เออ เข้าป่าอีกตามเคยค่ะ ถอยมาอีกคันนะคะ วันนี้ป๋าเหลาโบกรถเอง
สามคันมันได้หอดใจอยู่
<laughs> นี่ได้สามคันนะคะ ระยะเท่านี้ อย่ารอพี่เบิ้มของเรา
เอ้ย เอ้ย ไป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  ยืด เอ้ย เอ้ย
รอพี่เบิ้มของเรามาเทนะคะ ทั้งโบกรถทั้งขับรถไถนะคะ ป๋าเรา โบกรถเสร็จแกก็ไปเอารถไถมานะคะ รอดูสิบล้อของเราเทนะคะ พี่เบิ้มว่าจะ หินจะได้เยอะแค่ไหนนะคะ อันนี้นิดเดียวเองทุกคนดูระยะทางสิ โอ้โห ป้าเราบอกว่ารถสามคันเทได้เท่านี้นะคะ เอาเงินที่ไหนซื้อหินนะคะ พี่เบิ้มเขาจะวิ่งมาเทแล้วนะคะ หลบรถก่อนทุกคน หามุมก่อน โอ้โห ได้เยอะเลยนะคะ เพราะว่าแบกมาเต็มกล่องเหมือนกัน โอ้โห ได้เยอะกว่า กว่ารถหกล้ออีกนะคะ
ไปไหนล่ะกูก็ไปเดี๋ยว
ไปอยู่ปู <laughs>
ทำ ทำรถดำสองคันเลย
ปูบอกว่าไปไหมล่ะ กลับนะคะ จะไม่มีรถกลับ ไปแล้วนะคะทุกคน <laughs> จะกลับแล้ว <laughs> ฝากกดไลค์ กดแชร์ เอ่อ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ <laughs> ขอ ขอลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าฝนตกแฉะนะคะ ปูก็บอกว่าไปไม่ละ <laughs> เดี๋ยวไม่มีรถกลับนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ